สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ เติมน้ำลงไปก่อน วันนี้จะมาทำ อกไก่ผัดหอมแดง เดี๋ยวมาดูกัน พอน้ำเริ่มร้อนก็ผมก็จะโขลกกระเทียมกับพริกแดง ผมชอบทานเผ็ดนะ ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดก็อาจจะไม่ต้องใส่พริกครับ ใส่กระเทียม มันจะเจียวให้มันหอม หอมดีครับ พอกระเทียมหอมผมก็จะซอยหอมแดง เยอะนิดนึง เอาไปผัดก่อน โอเค พอได้ที่แล้วผมก็จะเอาอกไก่ใส่ลงไป ผมใช้ฉีกเอานะครับ พอไก่เริ่มสุกก็จะใส่ซอสน้ำมันหอยลงไป แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนะผัดให้สุกครับ พอสุก โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะหวังว่า จะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีร่างมีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ